กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็ได้ตู้กาชาใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับและเป็นตู้ที่ผมรอคอยโคตรพ่อโคตรนานเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคซึ่งเราจะมาดูเลยละกันนะครับผมว่าคือตัวละครอะไรนะฮะ ก็ประกอบไปด้วยมูอิจิโร่นะครับผมและก็ตัวละครเนซึโกะร่างอสูรนะครับรวมถึงตัวละครไฮไลท์ที่สุดนะฮะก็คือตัวละครกิยูร่าง เสาหลักนะครับผมโอเคเว้นวรรคไว้ทำไมวะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มให้ครบ120 ครั้งเลยนะครับคลิปของเราในวันนี้คือสุ่มกิยูเพื่อ1ดาวลุงนะฮะโอ้โหบอกเลยว่านี่จะเป็นคลิปที่ผมเปลืองเพชรที่สุดนะครับผม 32,000 เพชรจะหมดในวันนี้แน่นอนนะครับผมเราจะมาเริ่มดูกันเลยละกันนะครับว่าทำไมถึงกิยูร่างเสาหลักนะครับจะถึง1ดาวรุ้งได้นะครับก่อนตัวละครของเขานะครับผมจะขึ้น1ดาวรุ้งนะครับผมเขาว่าต้องขึ้น4ดาวฟ้าก่อนนะครับผมซึ่งดาวฟ้านะครับผมจะไปดาวรุ้งนะครับผมต้องใช้อีก3ตัวละครนะครับผมตรงนี้เลยและบวกกับตรงนี้อีกนะครับผมที่นะตอนนี้อยู่แค่1ดาวฟ้านะครับถ้ามารวมกันจริงๆก็เท่ากับว่าเราต้องสุ่มให้ได้กิยูร่างเสาหลัก5ตัวละครด้วยกันนะครับผมโดยไม่รวมวัตถุดิบตรงนี้นะครับเราต้องได้กิยูร่างนี้นะครับผม5ตัวละคร และเราจะหาจากไหนบ้างนะครับซึ่งเราจะหาจากในตู้นี้นะครับผมจนการันตี120 ครั้ง2ตัวละครด้วยกันรวมถึงนะครับผมเราจะได้จากนี่ครับผมการแลกนะครับผมของตรงนี้เลยอีก1ตัวละครนะครับเท่ากับ3ตัวละครและรวมถึงนะครับผมตัวละครที่4จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในหยดน้ำนะครับผมตรงไหนวะนี่นะครับผมหยดน้ำเราก็สามารถแลกได้แล้วเท่ากับว่าเราขาดแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับเราก็น่าจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะครับผมน่าจะสุ่ม ตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการเก็บแต้มไปนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าอีกไม่นานแล้วนะครับผมกิยูร่างเสาหลักของเรานะครับจะขึ้นไปถึง1ดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยในตัวที่2ของ ID ของเรานะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับผมนี่คือมีเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลดเกราะให้กับเป้าหมายนะครับผมที่ทำให้เป้าหมายเล่นได้โคตรยากนะครับผมแล้วก็จะมีแจก buff ให้กับเรานะผมไม่ว่าจะเป็น buff ความเร็วนะครับรวมถึง debuff ลดความเร็วให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรแจ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับซึ่ง3ตัวละครตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้ครับได้หมดเลยจริงๆนะเพราะว่านี่คือตู้ใฝ่ฝันของผมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมูอิจิโร่ที่ผมอยากได้มากๆนะครับรวมถึงเนซึโกะที่ผมโคตรอยากจะได้เล่นนะครับเอาตัวอะไรก็ได้นะครับพูดคำเดียวนะครับเดี๋ยวเราสุ่ม1ครั้งฟรีๆไปก่อน1รอบนะครับรวมถึงใบฟรีเราดอมาทั้งหมด35ใบเลยนะทุกคนนะใบฟรีหาได้จากไหนบ้างนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมในการแลกแต้มตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกันได้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าตรงนี้ผมเก็บไป1เดือนเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับ30กว่าใบตรงนี้นะ โอเคผมพูดมากเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะฮะก็ขอพูดหน่อยละกันนะครับผมเพราะการสุ่มมันโคตรไวไปผม10 ครั้งแรกนะครับผมได้ SR มา 2 ตัวละครแต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการอยู่ดีนะครับผมปล่อยไปรอบที่ 2 กดไปเลยปึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่นะครับผมยังไม่ใช่รอบที่ 3 ไปครับผมปึ๊บโอเคซาบิโตะ SR ออกบ่อยมากตอนนี้ <laughs> รอบที่ 4ครับผมไปปึ๊บเฮ้ยออกอีกแล้วซาบิโตะว่ะหรือว่านี่จะเป็น rate เพิ่มซาบิโตะหรือเปล่านะครับรอบที่ 5 ผมไปปึ๊บโอ้โหยังไม่ได้อีกนะครับผมขอ SSR ให้ได้ลุ้นหน่อย3ตัวบาทเนี่ยมาหน่อยเหอะรอบที่ 6 ครับเฮ้ยยังไม่ออกจริงดิถามจริงรอบที่ 6 แล้วนะครับผมรอบที่ 7 ไปต่อครับปั๊บผมต้องไปต่อโอ้โหมันยังไม่ได้กันเนี้ยรอบที่ 8 ครับผมปั๊บเฮ้ยหรือว่าจะไปการันตีเลยวะเนี่ยทุกคนถามจริง หรือว่าเราจะไปการันตีกันเลยทีเดียวเชียว ใจเย็นๆไอ้หนุ่มรอบที่ 9 ไปต่อครับโอ้โห ไม่ออกจริงว่ะเท่ากับการันตี SSR นะครับผม100 ครั้งโอ้ my god มันเป็นไปได้จังไซวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยแต่ดีครับได้ตัวละครกิยูมานะครับถือว่าดีเลยเท่ากับว่า mission เรา complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรากดรับตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะฮะได้อีก1ตัวละครรวมถึงอีก2ครั้งนะผมเพื่อจะได้กิยูอีกตัวละครหนึ่งไปกันต่อครับผมปึ๊บยังไม่ออกรอบที่2ไปต่อปึ๊บโอเคซาบิโตะออกรัวๆรวมถึง SSR ไม่ออกเลยนะครับโอ้โหโคตรจะสุดนะครับพอเราสุ่มครบ120 ครั้งนะครับผมเท่ากับว่าเราก็จะวนมาใหม่เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเกลือเลยครับคลิปนี้หวังว่าจะได้ตัวละครมุยจิโร่ไปเล่นหวังจะได้ตัวละครเนซึโกะไปเล่นสรุปแล้วไม่ได้เลยนะครับไม่มีเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแลกแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับตัวละครของเราที่เราใฝ่หาและอยากได้มานานแสนนานนี่ก็คือกิยูร่างนี้นะครับเราจะมารีวิวกันได้เลยนะครับผม1ดาวรุ้งแบบสุดๆนะทุกคนนะหรือว่า1ดาวชมพูนั่นแหละเดี๋ยวรอกันได้เลย เดี๋ยวเรากดรับตรงนี้กันก่อนละกันนะครับผมลืมกดสุ่มเลยนะครับนี่ครับผมมีให้สุ่มอยู่นะครับผม2อันหวังพึ่งจะได้หรือเปล่าโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับผมที่เราได้ตรงตามที่เราอยากได้คือกิยูร่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แหละต่อให้จะไม่ได้ตัวละครใน rate หรือว่า SSR เลยสักตัวนะครับผมแต่ยังไงผมก็เรียกว่าเกลือแหละนะทุกคนนะใครว่าไม่เกลือก็ขอคนละ1ไลค์ละกันนะฮะแต่ใครคิดว่าเกลือก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอ้โหผมดองเพชร 30,000 เพชรมา 2-3 เดือนนะฮะแต่สุ่มคีย์ไม่ถึง2นาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมในการสุ่มตู้นี้นะครับแม่งโคตรไวแต่เราสุ่มน้ำจิ้มไปอีก100ใบแล้วกันนะทุกคนนะไปเลยครับผมแบบไวๆนะครับ100ใบ เอากิยูหน่อยโอเคผมได้มูอิจิโร่มานะครับผมแล้วก็ตัวละครทันจิโร่มาด้วยนะครับเหมือนจะเป็นการปลอบใจในตู้เมื่อกี้นะครับผมตู้เพิ่ม rate นะครับว่าเมื่อกี้แกไม่ได้ SSR เลยใช่ไหมเดี๋ยวฉันให้ตู้นี้แทนละกันนะฮะอะไรประมาณนั้นเห็นไหมล่ะซากอนจิออกมาอีกตัวละครหนึ่งเหมือนที่เราบอกนะครับเกมกำลังปลอบใจเราอยู่นะครับผมต้องขอบคุณมากๆแต่มาช้าไปหรือเปล่าไอเวนเอ้ยตัวละครที่อยากรีวิวตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือมูอิจิโร่นะครับผมเพราะตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผมดีนะครับบุคลิกมันดูแบบปั่นๆดีนะครับผมไม่ค่อยคุยกับใครดีนะผมเลยชอบนะฮะตัวละครตัวนี้เนาะโอเคเฮ้ยมารัวๆนะครับผม SSR ออกรัวๆนะครับผมทามาโยะนะฮะข้ามไปต่อเลยโอเคครับผม100ใบคุ้มกว่า30,000เพชรอีกนะฮะเออว่ะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยละกันสำหรับวันนี้นะครับผมวันนี้เราก็ถือว่าตรงตามที่เราต้องการนะครับผมคอนเซ็ปต์ทุกอย่างนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอยากดูอะไรอีกอยากเห็นอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.